ยิงหลอกครับ สามทีแล้วกดคำว่าจนกดไปเลย สามขีดก่อนมะ แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยไอ้ โดน โดน เฮ้ย
สูตรนี้ใช้ได้
เฮ้ยมันมาว่ะคนนกมันมาว่ะ ไป ไป
ไป หนึ่งพันเอฟ
<laughs> อยากฝากฟ้าไปพาหัวน้อง เฮ็ดให้อายมองจนเสียน้ำตา <laughs> จังหวะมันมาแล้วไปเลยแล้วกัน <laughs> ไปปล่อยพลังความโชคร้ายที่จะตีไม่ติดออกไปลูกโอเค มานะคอมนะโมพร้อมแล้ว
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
Cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky. Yeah. two hundred degrees, that's why they call me Mister Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. I'm having a good time. Don't stop yes, I'm having Good time, I don't wanna stop at all. I'm a rocket ship on my way to Mars on a collision course. I am a satellite. I'm out of control. I'm a sex machine ready to reload. Like an atom bomb about to oh, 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 explode. I'm burning through the sky.
คุย
two hundred degrees, that's why they call me
อ้า
Stop at all. I'm a rocket ship on my way to Mars on a collision course. I am a satellite. I'm out of control. I'm a sex machine ready to reload. Like an atom bomb about to oh, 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 explode. I'm burning through the sky. Yeah. two hundred degrees, that's why they call me Mister Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic woman of you. Don't stop me, don't
โดน แม่งเอ้ย เออกด skip ก็ได้กด กด skip ทีนึงอ่าแล้วกด เออ
ได้ทีไหม
ได้อีกหกทีอยากกดกดเลย เออ ไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่เธอและไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอยอ่อยลองไปในอันตรายจะมีมันให้ร้องนานไปนี่ เอาดิเข้าไปดิ
โอเค
พระเอกก็ไม่ได้พิเศษเสมอไปแสนดีเลิศเลออย่างที่เข้าใจ ติดเลย
ทำไมไม่ติดอ่ะ
ก็มันไม่ติดใครเมีย
กดนี่แหละ
เอาเลย มามามาให้หนุ่มกดดิ โอเคตอนนี้เอาตีนหน้มกดนะฮะเอาตีนน้องหนมกดนะฮะ
เย
ไปผ่าหัวเธอ ไออยากฝากฟ้าไปผ่าหัวน้อ
โอ้ยขอโทษขอโทษหนมตกใจ
ง เห็นให้ไอ้มองจนเสียน้ำตา พร้อมแล้วงัดทั้งงัด เอามา ไป ปั๊บเดี๋ยว เฮ้ย
แหก
เฮ้ยโหตกใจหมด
ติด
ไออยากฝากฟ้าไปพาหัวน้อง
โดนด้วย อืม
โอ้ยแม่ง เอาเลยแล้วกันนะครับไม่พูดเยอะนะครับไม่ลีลานะครับ ติดก็ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ
เปิดหูฟังเลยเหรอ ทำไร อ้าพี่นิกพี่นิก
ฮะ ติดเหรอ ติดเหรอ
แอมก็งงพี่นิกวิ่งไปทำอะไรวะพอหันไปแล้วมันก็ขึ้นไอวีเลย
เหรอ
เออ
คือไม่ดูไงคือไม่หวังแล้วไงกูวิ่งหนีแม่งเลย